เด็กหลาย ๆ กลุ่มโชคดีนะครับ แต่ว่าบางกลุ่มตอนนี้ก็ยังคงรอคอยโอกาสดี ๆ จากผู้ใหญ่ด้วยเหมือนกัน พาท่านผู้ชมนะครับไปดูเด็กนักเรียนที่จังหวัดเชียงรายครับ ตอนนี้ขาดแคลนเรื่องของอุปกรณ์กีฬา เวลาต้องออกกำลังกายเวลาเล่นกีฬาไม่มีแม้แต่รองเท้าที่จะใส่นะครับ ไปดูที่จังหวัดเชียงรายนะครับ โรงเรียนแห่งนี้ชื่อว่าโรงเรียนบ้านจักคืออยู่ที่ตำบลห้วยชมพูอำเภอเมือง มีนักเรียนทั้งหมด 200 คน ส่วนใหญ่เป็นนักเรียนชาติพันธุ์ชนเผ่าลาหูนะครับ เป็นโรงเรียนสุดท้ายของเขตอำเภอเมืองเชียงราย ซึ่งมีเขตติดต่อกับอำเภอแม่อายของจังหวัดเชียงใหม่ การเดินทางเนี่ยลำบากเหมือนกันเพราะว่าต้องใช้เส้นทางอ้อมจากอำเภอแม่จันหรือว่าต้องเดินทางมาทางเรือมาตามแม่น้ำกกทำให้หลาย ๆ คนไม่ค่อยรู้จักโรงเรียนแห่งนี้นะครับ โรงเรียนบ้านจักคือ เด็กส่วนใหญ่แน่นอนนอกจากเป็นกลุ่มชาติพันธุ์แล้ว ยังมีฐานะยากจน รองเท้าใส่กันคู่เดียว ใส่ทั้งเรียน ใส่ทั้งเล่นกีฬา ใส่ทำธุระคือทำทุกอย่างใช้แค่คู่เดียว เพราะฉะนั้นเวลาเล่นฟุตบอลเนี่ยต้องระมัดระวังไม่ให้รองเท้าพัง ไม่ให้รองเท้าขาดนะครับ ลูกฟุตบอล ลูกบาสเป็นอย่างที่เห็นครับ สภาพเก่ามากๆเลยนะครับ ทางด้านนายวันชัยเมธาอธิวัฒน์นักเรียนโรงเรียนบ้านจะคือเรียนอยู่ชั้นม.3 เล่าให้ฟังนะครับ ว่าตอนนี้ทางโรงเรียนขาดอุปกรณ์กีฬาหลายอย่าง โดยเฉพาะลูกฟุตบอล ทีนี้พอถามคุณครูก็ยังไม่มีลูกใหม่มาให้นะครับทำให้นักเรียนคนที่ชอบเล่นฟุตบอล ตอนนี้ก็ขาดโอกาส ลูกฟุตบอลไม่กี่ลูกก็ต้องแบ่งกันเตะกันทั้งโรงเรียนแบบนี้นะครับ ดังนั้นใครช่วยเหลือได้ก็ติดต่อไปได้นะครับ ทางโรงเรียนบ้านจะคือ เพราะว่าทางผู้อำนวยการโรงเรียนก็คือพันจ่าอากาศเอก พ่ออาสาสีทองอ่อนบอกว่าตอนนี้ทางโรงเรียนเนี่ยขาดอุปกรณ์กีฬาจริง ทั้งฟุตบอลวอลเลย์บาสนะครับรวมไปถึง ชุดต่างๆเนี่ยก็ไม่พอสำหรับนักเรียนนะครับที่มีอยู่เนี่ยมันก็เริ่มจะใช้การไม่ได้แล้ว ทางโรงเรียนยังไม่มีงบประมาณนะครับ เพราะว่างบที่ได้มาเนี่ยต้องเอาไปซื้ออย่างอื่นก่อนที่มีความจำเป็นเร่งด่วนมากกว่า อุปกรณ์กีฬาอาจจะต้องรออีกหน่อย ติดต่อไปได้นะครับ โรงเรียนบ้านจะคืออยู่ที่อำเภอเมืองเชียงรายครับ
ค่ะ